ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อม Garmin Vivoactive สาม กันนะครับ ซึ่งตัวนี้อาการคือขาล็อกสายหักนะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้นะครับ อย่างอื่นปกตินะครับ จี พี เอส Heart Rate อะไรนะครับ ก็มีสอง solution นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนชุดฝาหลังหรือใช้กาว สอง ตันนะครับ เชื่อมหล่อบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ใช้วิธีการหล่อบล็อกขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เทปฟอยล์ทำบล็อกเอาไว้นะครับ ผสมกาว สอง ตันนะครับ อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ ทิ้งไว้เซตตัวสักชั่วโมงกว่าๆแล้วก็แกะฟอยล์ออกนะครับ ถ้านานกว่านี้เดี๋ยวมันจะแกะไม่ออกนะครับทำการขัดกระดาษทรายนะครับ ให้ผิวเรียบนะครับ แปะเทปกาวแล้วก็ไปทำสีนะครับ เพื่อให้ดูกลมกลืนเหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับมันก็จะดูเรียบร้อยเลยนะครับ ใส่สายได้แล้ว โอเคนะครับ